คืนนี้ฝนตก นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งพบความลับที่อาจสั่นคลอนทั้งโรงพยาบาล และชายผู้กุมอำนาจทั้งเมือง คำถามคือเธอพร้อมเปิดประตูบานนั้นหรือยังนักศึกษาแพทย์สาวสุดสวยดึงความสนใจซีอีโอพันล้านแล้วกลายเป็นผู้ช่วยของเขาที่แท้เธอคือผู้หญิงในคืนนั้น ฝนโปรยลงบนกระจกโรงพยาบาล ไฟนีออนสว่างวาบเป็นจังหวะ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อลอยอุ่น รองเท้าหนังของเธอแตะพื้นเงียบ หัวใจเต้นดังชัดในหน้าอก เธอสวมเสื้อกาวพับแขนอย่างเรียบ เส้นผมรวบแน่นไม่หลุดกรอบ ปลายเล็บสะอาดสีน้ำนม ป้ายชื่อสะท้อนแสงสีขาวซีด ในตาเธอนิ่งแต่ลึก ประตูเลื่อนไฟฟ้าเปิดรับลมเย็น เสียงเครื่องช่วยหายใจเหมือนคลื่น ร่างผู้ป่วยขยับเพียงปลายผม เธอเช็คชีพจรด้วยปลายนิ้วเย็น อุณหภูมิในห้องต่ำกว่าที่ควร โทรศัพท์สั่นหนึ่งครั้ง ชื่อของเขาปรากฏเต็มจอ อักษรเรียบแบบบริษัทใหญ่ เธอกลืนน้ำลายช้าและรับสาย เสียงผู้ช่วยส่วนตัวแจ้งเวลานัด ตึกกระจกของเขาตั้งตระหง่านเหนือเมือง โถงล็อบบี้พื้นหินอ่อนเย็นเท้า กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ยามยิ้มแต่สายตาจับจ้อง ดวงไฟเพดานส่องลงเหมือนเวที ลิฟต์ขึ้นสูงอย่างไร้เสียง ตัวเลขเปลี่ยนสีทองทีละชั้น เงาของเธอซ้อนทับเงาของเมือง ปลายนิ้วเธอเย็นจนรู้สึกชัด หัวใจเต้นสม่ำเสมอแต่หนัก ประตูชั้นบนสุดเปิดสู่พรมหนานุ่ม ผนังไม้เข้มดูดแสงเข้าด้านใน รูปถ่ายขาวดำของเรือยอชต์เรียงอย่างเที่ยงตรง เสียงฝนหายไปเหลือเพียงความเงียบ มือเธอสั่นเล็กน้อยก่อนเคาะประตู เขาหันมาพร้อมรอยยิ้มที่ควบคุมได้ สูทสีกรมเงาเรียบปลอดรอยยับ นาฬิกาข้อมือสะท้อนเสี้ยวเมือง กลิ่นโคโลนวานิลาและควันไม้แตะจมูก ความทรงจำแล่นกลับในทันที แสงสีเหลืองจากโคมไฟโรงแรมในคืนฝน ผ้าม่านหนักไหวช้า เสียงรองเท้าหนังเปียกน้ำในโถงทางเดิน ลมหายใจอุ่นหลังประตูห้อง เสื้อโค้ทเปียกที่แขวนไว้ใกล้กัน มือเธอกำกระเป๋าเอกสารแน่น หนังกลับเสียดสีกับฝ่ามือจนร้อน เขาเชื้อเชิญให้นั่งพร้อมชาจัสมิน ถ้วยกระทบจานรับเสียงใสกังวาน ไอน้ำพาเอากลิ่นดอกไม้เข้าสู่ปอด เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงและสั้น ตำแหน่งผู้ช่วยส่วนตัวทางการแพทย์ โปรเจกต์การกุศลโรงพยาบาลเด็ก เงินทุนและเวลาไม่ใช่ปัญหา ต้องการความลับและความแม่นยำ เธอฟังทุกคำอย่างระวัง เสียงเขาเรียบจนยากอ่านใจ นาฬิกาแขวนติ๊กเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ภายนอกเมฆยังหนาทึบ สายฟ้าแลบโดยไม่มีเสียงตามมา เขาสไลด์แฟ้มเอกสารมาหยุดตรงหน้า โลโก้บริษัทปั๊มเงินสีบรอนซ์ กระดาษขาวหนาเรียงไร้รอยยับ มุมแฟ้มมีรอยขีดจางเป็นรูปครึ่งวงกลม รอยแบบเดียวกับกุญแจการ์ดโรงแรม ปลายนิ้วเธอไล้ผ่านลายเส้นนั้น ผิวกระดาษหยาบเบาๆ ขนแขนลุกชันช้าและยาว ลมหายใจติดขัดเสี้ยววินาที ภาพคืนฝนย้อนมาใสเหมือนกระจก เขาเปิดลิ้นชักด้วยมือเดียว เสียงโลหะขูดเบา เขาวางวัตถุเล็กสีเงินลงบนโต๊ะ แสงสะท้อนเฉือนตาเธอ จี้รูปหยดน้ำที่เธอทำหายไปในคืนนั้น ห้องทั้งห้องเย็นลงทันที เก้าอี้นุ่มกลับแข็งและกว้างเกินไป เสียงเครื่องปรับอากาศดังชัดเกินปกติ ผิวหลังคอชาเหมือนโดนน้ำแข็งแตะ ลมหายใจเธอเปลี่ยนเป็นสั้นและถี่ เขาไม่ถามชื่อโรงแรม เขาไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเพียงเลื่อนจี้เข้าหาเธอ ดวงตาเขานิ่งและวัดระยะอย่างมืออาชีพ เธอได้กลิ่นวานิลาเข้มอีกครั้ง เธอเอื้อมมือช้าๆ โลหะชนปลายนิ้วเกิดเสียงแผ่ว ความร้อนแล่นจากนิ้วสู่ต้นแขน หัวใจเต้นแรงกระแทกซี่โครง ภาพเงาจากหน้าต่างซ้อนทับใบหน้าเขา ไฟในห้องกระพริบครั้งเดียวจากฝน เงาของทั้งสองแตกออกเป็นสองชั้น เธอก็มองจี้ที่กลับมาอยู่ในมือ รอยขีดเล็กตรงขอบยังอยู่ เหมือนรอยฟ้าผ่าที่ไม่เคยหาย เขาพูดช้าและชัด เธอมาทำงานกับผมในวันนี้ เริ่มจากเคสพิเศษที่ผมไม่ไว้ใจใคร เขาวางบัตรผ่านชั้นลับข้างแฟ้ม รหัสสีแดงสะท้อนเข้าตาเธอ กลิ่นแจสมินจางลงเหลือกลิ่นฝน กระจกบานใหญ่มีหยดน้ำไหลเป็นเส้น ปลายนิ้วเธอเย็นลงอีกครั้ง เธอเงยหน้าและเห็นเงาอีกเงาหนึ่งในกระจก ประตูด้านหลังเริ่มหมุนเปิดอย่างช้าๆ รองเท้าหนังแตะพรมหนึ่งครั้ง เสียงเบาเหมือนลมหายใจ ขอบเสื้อโค้ทเปียกน้ำฝน หยดน้ำหล่นทีละเม็ด อุณหภูมิในห้องลดลงอีกนิด ชายร่างสูงในชุดดำสนิท ป้ายคล้องคอสีเงินสะท้อนไฟ สายตาเขากวาดห้องอย่างเป็นระบบ มือขวาถือซองเอกสารกันน้ำ ซิปพลาสติกขาวขุ่นลากเป็นเส้นตรง เขาวางซองบนโต๊ะอย่างไร้เสียง วัสดุขยับและทิ้งไอเย็น ขอบซองมีป้ายวันที่เมื่อคืนฝน ตัวเลขเรียงชัดเหมือนนาฬิกาเดิน หัวใจเธอสะดุดหนึ่งจังหวะ ซีอีโอพยักหน้าเพียงครั้ง เขาไม่เปลี่ยนสีหน้า มือเขาทาบขอบโต๊ะไม้อย่างมั่น เส้นเลือดบนหลังมือชัด แหวนวงเรียสะท้อนเงาเธอ ชายชุดดำรูดซิปออก กลิ่นพลาสติกใหม่แตะจมูก ภายในคือผ้าขาวบางชิ้นหนึ่ง มีรอยลิปสติกสีแดงจาง หมายเลขห้องพิมพ์เล็กที่มุมผ้า ปลายลิ้นเธอขม กล้ามเนื้อไหล่ตึงจนปวด ปลายนิ้วเธอกำจี้แน่นขึ้น โลหะแข็งกระทบเล็บสั้น เสียงแทรกก้องในหูเหมือนไฟสว่าง เขาขยับแฟ้มอีกครั้ง ภาพถ่ายโพลารอยด์เลื่อนออกมา แสงแฟลชสะท้อนฝนบนกระจก เงาผู้หญิงหันครึ่งหน้า ผมยาวเปียกแนบแก้มเหมือนเธอทุกระยะ ซีวางภาพกลางแสงโคม มือเขาไม่สั่น มุมปากยกเพียงน้อย ดวงตาอ่านข้อมูลมากกว่าความทรงจำ คำพูดต่อมาคมและสั้น การประชุมคืนนี้ย้ายไปห้องล่าง ห้องปฏิบัติการติดกระจกทึบ มีคนรอพบเธออย่างเป็นทางการ ทุกอย่างต้องตรวจตามขั้นตอน ผมรับผิดชอบรายละเอียดทั้งหมด เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นวานิลาเข้มขึ้นเมื่อเข้าใกล้เขา พื้นพรมดูกว้างเกินกว่าจะหนี เพดานต่ำลงอย่างประหลาด โลกบีบแคบเหมือนหลอดแก้ว เสียงรองเท้าอีกคู่ดังจากประตู จังหวะเท้าสม่ำเสมอของคนคุ้นชินอำนาจ ประตูหมุนหยุดตรงตำแหน่งพอดี หญิงสาวในสูทขาวก้าวเข้ามา ตราบริษัทฝังพลอยสีน้ำเงินที่ปกเสื้อ เธอถือกล่องเล็กหุ้มกำมะหยี่ ฝาปิดแน่นด้วยตะขอโลหะ ชื่อเธอปักไหมสีเงิน ตำแหน่งฝ่ายกฎหมายและความปลอดภัย สายตาคมเหมือนเข็มเย็บแผล หญิงคนนั้นเปิดกล่องอย่างช้า ภายในเป็น USB สีดำด้าน วงแหวนโลหะรอบปลายเป็นรอยขีด แสงไฟกระทบจนเกิดวงฮาโล เสียงคลิกเบาเหมือนเข็มนาฬิกาเปลี่ยนตำแหน่ง จอฝังผนังสว่างขึ้น พื้นห้องสะท้อนแถบแสงยืดออก วิดีโอเริ่มจากโถงทางเดินโรงแรม ฝนเคาะกระจกเป็นลายสาร เงาคนสองคนหยุดหน้าห้องเลขเดียวกับผ้า เธอรู้สึกถึงกลิ่นพรมเปียกในลำคอ รสโลหะน้อยๆบนปลายลิ้น ฝ่ามือร้อนแต่ปลายนิ้วเย็น เสียงหัวใจดังพอจะกลบเครื่องปรับอากาศ รูปเงาหญิงในจอสบตาเธอตรงๆ ซีอีโอไม่มองจอ เขามองเพียงใบหน้าเธอ ดวงตาเขานิ่งราวตาชั่ง แต่ลมหายใจเขาลึกขึ้นครึ่งจังหวะ เส้นคิ้วยกขึ้นน้อยจนแทบไม่เห็น ภาพค้างที่ประตูเปิด แสงห้องภายในตัดกับความมืดของโถง มือผู้ชายยื่นเข้ามารับเสื้อโค้ท เงาตัดกันเป็นรูปสามเหลี่ยมบนพื้น กำแพงด้านซ้ายมีกรอบรูประยอดเหมือนในออฟฟิศ เธอรู้สึกถึงเสียงเลือดไหลในหู เหมือนคลื่นซัดชั้นหินทีละชั้น ลมหายใจห้วนและหนัก ท้องไส้หดจนเกิดเสียงเบา ไหล่ซ้ายชาเป็นวงเย็น หญิงสูทขาวยื่นเอกสารอีกชุด บันทึกล็อกกุญแจการ์ด เวลาขาเข้าและออกตรงกับเวรฉุกเฉินของเธอ เส้นตัวเลขเรียงแม่นจนใจหาย หมึกพิมพ์ยังสดเหมือนเพิ่งกดมา ตัวเอียงศีรษะนิดเดียว น้ำเสียงเขาอ่อนลงครึ่งระดับ เราไม่ได้มองหาใครผิด เราแค่มองหาความจริง และความปลอดภัยของทุกคน เขาผลักบัตรผ่านมาใกล้ขึ้น แถบแม่เหล็กสะท้อนเส้นไฟ ตัวอักษรสีแดงเต้นในตาเธอ คำว่าเข้าถึงชั้นลับกลางดึก คำว่าอนุมัติพิเศษอยู่ถัดลงมา ชายชุดดำเชิญให้ยืน มือเขาเปิดประตูด้านข้าง ทางเดินแค่ปูเหล็กตะแกรง อากาศเย็นจัดขึ้นอีก2 องศา กลิ่นโลหะสดใหม่ปะทะโพรงจมูก พื้นเหล็กสั่นน้อยๆใต้รองเท้า เสียงฝีเท้า3คู่เรียงจังหวะ ผนังมีไฟเส้นวิ่งลงลึก เงาเธอลากยาวจนแตะปลายทาง หัวใจเธอตีกรอบทรวงอกแน่น ถึงหน้าห้องกระจกฝ้า ไฟสีขาวสว่างเท่ากันทุกมุม โต๊ะยาวสแตนเลสกับเก้าอี้3ตัว กล่องเครื่องมือแพทย์จัดวางตามขนาด เสียงกรอบแกรบของถุงมือใหม่ดังก้อง ซีโอหยุดตรงขอบเงา เขาวางฝ่ามือลงบนกระจก อุณหภูมิฝ่ามือทำให้ไอฟ้าถอยหนึ่งวง ดวงตาเขาไม่ละจากเธอ น้ำเสียงราบจนอ่านยาก ในห้องนี้มีคำตอบ มีคนอีกคนรออยู่ด้านใน และเขาอาจรู้มากกว่าเรา เพราะเขาอยู่ที่ประตูฝั่งตรงข้ามในคืนนั้น เธอพร้อมจะฟังทั้งหมดหรือยัง เสียงคลิกจากกลอนไฟฟ้า กลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนลอยขึ้น หลอดไฟกระพริบหนึ่งครั้งแล้วนิ่ง เธอขยับนิ้วโป้งลูบจี้ในมือ โลหะเย็นเหมือนหยดฝนแรกแตะผิว ประตูค่อยๆแยกออก เส้นแสงบาดเข้าตา เงาใครบางคนขยับหลังม่าน เธอได้ยินเสียงหายใจที่คุ้นจนใจหวิว และเสียงกระซิบต่ำเรียกชื่อเล่นที่มีเพียงคนเดียวเคยใช้ ชื่อเล่นนั้นแทงลึกเหมือนเข็ม เธอชะงักกลางกรอบแสง กล้ามเนื้อท้องแข็งจนหายใจแคบ ฝ่ามือชื้นเหงื่อแม้อากาศเย็น เสียงหัวใจดังชัดเกินเงียบ ม่านถูกเลื่อนออก ชายหนุ่มในชุดสครับสีเทา หน้ากากอนามัยพับลงใต้คาง แววตาเหมือนคืนฝนที่ทางเดินโรงแรม กลิ่นน้ำหอมเขาเป็นโน้ตไม้แห้ง เขาคืออาจารย์แพทย์เวรฉุกเฉิน คนที่สอนให้เธอเย็บแผลครั้งแรก คนที่ยื่นร่มให้ตรงประตูฉุกเฉินในคืนฝน ปลายผมเขายังเปียกเล็กน้อย รอยขีดเหนือคิ้วซ้ายเป็นรอยเดียวกับในภาพ เธอเรียกชื่อเขาเบากว่าลมหายใจ ลิ้นแตะเพดานปากจนแห้ง ตาเขาเลยจากจี้ในมือมาที่ใบหน้าเธอ ไหล่เขาตกลงหนึ่งช่วง นิ่งราวกับคำนับที่ไม่เอื้อนเอ่ย ซีอีโอไม่ขยับ หญิงสูทขาวจับเวลาในแท็บเล็ต ตัวเลขวิ่งขึ้นทีละวินาที เสียงติ๊กของนาฬิกากำแพงคมเหมือนมีด ความเงียบหนาเป็นผ้าห่มชื้น อาจารย์แพทย์ยกซองเอกสารบาง ขอบกระดาษครูดถุงมือจนเกิดเสียงแห้ง เขาวางภาพเอ็กซเรย์ทรวงอกบนโต๊ะสว่าง จุดทึบสีขาวและใกล้กระดูกไหปลาร้า เธอจำตำแหน่งเข็มฉีดยาในคืนนั้นได้ทันที เขาเอ่ยช้าและคม ผมตรวจสารตกค้างบนผ้า และตรวจเลือดจากแก้วสองใบนั้น ผลบ่งชี้ว่ายาถูกเจือในแก้วของคุณ แต่ร่องรอยบนแก้วของผมไม่ตรงกับในระบบโรงแรม เธอรู้สึกถึงรสขมย้อนขึ้นคอ ท้องไส้หดจนตัวแน่น ปลายนิ้วเธอกดจี้จนเจ็บ เสียงเลือดพุ่งผ่านหูเหมือนลม ฝ่าเท้าชาเป็นวงกว้าง ซีโอเลื่อนเก้าอี้เอียงเล็กน้อย เงาเขาซ้อนบนผนังไม้เข้ม เขาถามเพียงประโยคเดียว ใครสลับแก้ว แล้วใครได้กุญแจการ์ดของคุณไป หญิงสูทขาวเปิดแฟ้มใหม่ บันทึกจากพนักงานทำความสะอาด ชื่อบุคคลหนึ่งในทีมแพทย์อาสา เวลาขึ้นลิฟต์ตรงกับช่วงไฟตก ลายเซ็นเหมือนชื่อเล่นที่เธอเพิ่งได้ยิน อาจารย์แพทย์กระพริบตาช้า คางเขาเกร็งน้อยๆ เสียงเขาต่ำลงกว่าปกติ ผมไม่ใช่คนเดียวที่ถือรหัสเข้าชั้นฉุกเฉิน ในคืนฝนนั้นมีคำขอใช้รหัสสำรอง ไฟเหนือศีรษะสว่างขึ้นอีกระดับ ห้องเหมือนแคบลงครึ่งเมตร เธอสูดอากาศเย็นจนจมูกชา กลิ่นแอลกอฮอล์คมเหมือนขอบกระจก เธอวางจี้ลงบนโต๊ะสแตนเลสให้คงที่ ชายชุดดำวางซองเล็กอีกซอง ป้ายระบุเส้นผมหนึ่งเส้น ความยาวใกล้เคียงกับเธอ แต่เม็ดสีเข้มกว่าหนึ่งระดับ บนปลายมีคราบสเปรย์จัดแต่งทรง ภาพจากจอเลื่อนไปยังล็อบบี้โรงแรม กระจกสูงสะท้อนสายน้ำฝน หญิงในชุดสูทสีขาวครีมเดินตามหลังเธอ มือซ้ายถือผ้าพันคอไหม ปลายผ้าเสียดสีกับแก้วบนถาดพนักงานเสิร์ฟ ลมหายใจเธอสะดุด ผิวต้นคอร้อนวาบ เสียงรองเท้าส้นสูงในจอเหมือนใกล้หู หัวเข่าขวาเธออ่อนแรงชั่วครู่ เธอจับขอบโต๊ะไว้ให้ตรง เกียวอิงหน้าไปทางหญิงสูทขาว สายตาเขาไม่กล่าวโทษ แต่คมเหมือนสเกลผ่าตัด หญิงสูทขาวไม่กระพริบตา ปลายนิ้วเธอเลื่อนวิดีโอย้อนหนึ่งเฟรม มือที่แกะกุญแจการ์ดในภาพ นิ้วก็มีแหวนเพชรเม็ดเล็ก ลายแกะสลักเป็นรูปหยดน้ำ เหมือนกับจี้ที่อยู่บนโต๊ะ เธอได้ยินเลือดตัวเองกระแทกขมับ อาจารย์แพทย์เงยหน้าช้า สายตาเขาพาดผ่านซีโอ แล้วหันกลับมาที่เธอ เขาพูดเบากว่าเมื่อครู่ คืนนั้นคุณช่วยใครไว้ก่อนขึ้นลิฟต์ ภาพใหม่ขึ้นแทน หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล เธอในชุดกาวเปียกฝน ประคองเด็กผู้หญิงที่หมดแรง ข้อมือเด็กมีผ้าพันคอไหมผืนเดียวกับในจอ กลิ่นยางรถพยาบาลลอยย้อนมาในจมูก รสเกลือจากฝนแตะริมฝีปาก ผิวปลายนิ้วชาเหมือนจับน้ำแข็ง เธอยืนไม่ขยับ ความทรงจำต่อเนื่องกันเป็นเส้นตรงยาว โจยกมือห้ามการเล่นต่อ จอค้างที่ผ้าพันคอผืนเดิม เขาหันมาหาเธอโดยตรง น้ำเสียงเรียบแต่หนัก หากเธอจำได้ครบทุกช่วงเราจะลงไปชั้นล่างเดี๋ยวนี้ ประตูด้านข้างเปิดรับลมเย็น ไฟเส้นตามพื้นนำทางเป็นจังหวะ ชายชุดดำเดินนำหนึ่งก้าว หญิงสูทขาวตามติดหนึ่งช่วงไหล่ อาจารย์แพทย์เดินข้างเธอโดยไม่แตะตัว พื้นเหล็กในทางเดินสั่นเบา เสียงเครื่องระบายอากาศดังขึ้น กลิ่นโลหะสดใหม่แรงชัด เธอกระพริบตาเพื่อไล่แสง จี้บนโต๊ะสั่นเบาเหมือนเรียกหา เธอหยิบจี้กลับเข้ามือ โลหะอุ่นขึ้นจากผิว หัวใจเต้นกลับเป็นจังหวะชัด ลมหายใจยาวขึ้นหนึ่งช่วง เธอก้าวเข้าสู่เงาแรกของบันดวน บทสรุป ลมเย็นพัดลอดประตูชั้นล่าง กลิ่นแอลกอฮอล์และกับกลิ่นฝน ไฟสว่างเสมอกันทุกช่อง เธอจับจี้แน่นในมือ หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเครื่องระบายอากาศ ชายชุดดำเสียบ USB เข้าจอ ภาพล็อบบี้โรงแรมขึ้นเต็มผนัง เวลามุมจอเท่ากับตอนไฟตก หญิงสูทขาวปรากฏด้านหลังเธอในเฟรม มือเธอแตะถาดแก้วเพียงเสี้ยววินาที เสียงรองเท้าส้นสูงสะท้อนในห้อง เธอยืนตรงไม่หลบตา น้ำเสียงเรียบชัด ฉันสลับแก้ว ฉันปกป้องเด็กคนนั้น ภาพตัดไปที่โถงฉุกเฉิน เด็กผู้หญิงยิ้มอ่อนแรงใต้ผ้าห่ม ข้อมือมีผ้าพันคอไหมผืนเดิม รายงานแพทย์ขึ้นทับ สารในเลือดของเด็กมีร่องรอยยาเดียวกับแก้วของฉัน หญิงสูทขาวสูดลมหายใจสั้น สายตาไม่หนี ฉันได้รับคำสั่งจากคนของบอร์ด เขาต้องการทำให้แผนกอาสาปิดตัว และทำให้คุณหมดเครดิตต่อสาธารณะ ชื่อผู้บริหารปรากฏบนหน้าจอ บันทึกโทรศัพท์แสดงการสั่งการ เวลาและสถานที่ตรงกันทุกบรรทัด เสียงอาจารย์แพทย์คงที่ ตัวเลขไม่โกหก ซีอิวยืดหลังตรง เงาบนพื้นนิ่งสนิท น้ำเสียงเขาเรียบแต่เฉียบ ขอบคุณที่บอกความจริง ตั้งแต่นี้ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการเต็มรูปแบบ ชายชุดดำพยักหน้ารับคำสั่ง ประตูด้านข้างเปิดรับคนจากฝ่ายสอบสวน หญิงสูทขาวก้มศีรษะ เธอส่งแฟ้มทั้งหมดให้ทีมงาน ใบหน้าปราศจากน้ำตาแต่เต็มไปด้วยโทษรับผิด อาจารย์แพทย์วางเอกสารสุดท้าย ผลตรวจจากแก้วทั้งสอง ค่าความเข้มข้นตรงกับรอยบนผ้า ไม่มีร่องรอยสารในตัวเธอเกินขนาด คืนฝนจบลงด้วยข้อมูลชัดเจน เธอคลายมือออกจากจี้ โลหะอุ่นจากผิว กลิ่นแจสมินเจือจาง กล้ามเนื้อข้างลำคอคลาย โลกว้างขึ้นหนึ่งช่วงแขน ซีโอหันมาหาเธอ แสงจากเพดานจับดวงตาเขาพอดี ประโยคสั้นและมั่นคง คุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป คุณคือคนที่รักษาชีวิต เขาวางบัตรผ่านใหม่ในมือเธอ รหัสสำหรับชั้นโครงการเด็ก สิทธิ์เข้าถึงห้องวิจัยและคลินิกเคลื่อนที่ ชื่อเธอพิมพ์เต็มบัตร ตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายการแพทย์และความปลอดภัย อาจารย์แพทย์ยิ้มบาง รอยขีดเหนือคิ้วยกตามรอยยิ้ม เสียงเขานุ่มลง ฉันจะเป็นที่ปรึกษาให้ ทุกเคสต้องปลอดภัยกว่าคืนฝน เสียงฝนเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน พัดลมระบายอากาศกลับสู่ระดับปกติ เธอมองผ่านกระจกไปยังทางเดินยาว ไฟเส้นบนพื้นค่อยๆดับทีละดวง เหลือเพียงแสงเช้าเล็ดลอดจากบานประตู พยาบาลพาเด็กผู้หญิงผ่านหน้าห้อง ผ้าพันคอถูกพับอย่างเรียบร้อย ดวงตาเด็กใสเหมือนน้ำฝนหลังพายุ เธอก้มลงให้ระดับสายตาพอดี มืออบอุ่นสัมผัสหลังมือเล็ก เธอหันกลับไปหาซีโอ จี้หยดน้ำวางบนฝ่ามือเขา เสียงเธอชัดถ้อยคำ ขอยืมไว้เป็นสัญญาเท่านั้น ฉันจะคืนเมื่อโครงการแรกสำเร็จ เขาพยักหน้าสั้น สายตาไม่ใช่อำนาจแต่เป็นคำมั่น เราจะทำให้เมืองปลอดภัยขึ้น เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากทีมของเรา ประตูเลื่อนเปิดสู่โถงกว้าง กลิ่นพายุหลังฝนหอมดินอุ่น เสียงรองเท้าของทีมงานไหลไปในทางเดิน ความวุ่นวายกลายเป็นจังหวะทำงาน ทุกฝีก้าวมีที่ไป เธอถอดเสื้อกาวตัวเก่า สวมบัตรผ่านใหม่บนอกเสื้อ โลหะเย็นแตะผิวแล้วอุ่นอย่างรวดเร็ว ลมหายใจยาวและเต็มปอด หัวใจเต้นนิ่งและลึก อาจารย์แพทย์เดินเคียงข้าง เงาทั้งสองซ้อนกันยาวไปตามแสง เสียงเครื่องชงกาแฟเริ่มต้นวัน กลิ่นคั่วใหม่ลอยอ่อน มือเขายื่นแก้วให้เธอโดยไม่ต้องเอ่ย เจียวหยุดที่หน้ากระจกยาว เมืองทั้งเมืองสะท้อนในกรอบเดียว เมฆแยกออกเห็นเส้นฟ้าจาง เขามองภาพนั้นเพียงครู่ ก่อนหันหลังกลับเข้าสู่แผนงาน เธอก้าวสู่โถงลิฟต์ พื้นหินอ่อนเย็นพอดีฝ่าเท้า เลขชั้นสว่างตามปลายนิ้ว เธอกดปุ่มโดยไม่ลังเล เสียงลิฟต์ตอบรับสั้นและแน่น ประตูปิดลงอย่างนุ่ม ในเงาสแตนเลสเธอเห็นตัวเองชัด ไม่ใช่เงาของคืนฝน ไม่ใช่คนที่ต้องระวังทุกลมหายใจ แต่คือผู้ช่วยที่จะเปิดประตูให้ผู้อื่นรอด ลิฟต์เปิดสู่แสงเช้า กลิ่นต้นไม้เปียกน้ำจากระเบียงกลางอาคาร เสียงนกรับอรุณแทรกผ่านโครงเหล็ก เธอยกคางขึ้นเล็กน้อย มือข้างหนึ่งจับแฟ้มแน่นพอดี โลกไม่เงียบอีกต่อไป มันเต้นเป็นจังหวะงานและความจริง ฝนหยุดสนิททิ้งเพียงหยดบนกระจก เธอก้าวไปตามเส้นแสงยาว และเริ่มต้นหน้าถัดไปด้วยหัวใจที่มั่นคง